ใครที่เป็นแฟนคลับของมือถือ Xperia อาจจะต้องเซ็งจัดเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีข่าวจากสื่อนอกเผยว่า Sony Mobile มีแววจะเลิกทำตลาดในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว โดยล่าสุดบนเว็บช้อปปิ้งอย่าง Eleven Street ในมาเลเซียก็ได้ลบข้อมูลมือถือของ Sony ออกจากหน้าเว็บไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับ Sony เคยติดอันดับท็อป 5 ของมือถือที่มียอดจำหน่ายสูงสุดในตลาด แต่หลังจากนั้นยอดขายก็ลดลงทุกปีจนเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมา ยอดขายของ Sony ทำไปได้เพียง 1.6 ล้านเครื่องเท่านั้น และนั่นก็ทำให้มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับว่า Sony อาจจะยุติการทำตลาดมือถือในหลายๆประเทศ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ข่าวลือดังกล่าวจะกลายเป็นความจริงซะแล้ว จากการที่ Sony ค่อยๆยุติการทำตลาดในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงในประเทศมาเลเซีย สำหรับมือถือรุ่นสุดท้ายที่ทาง Sony มาเลเซียเปิดตัวไปเมื่อเดือนมีนาคม 2018 ก็คือ Sony Xperia XZ2 และ Sony Xperia XZ2 Premium ซึ่งยอดขายก็ไม่ได้หวือหวามากนัก และหลังจากนั้นก็ไม่มีข่าวคราวของการเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ๆตามมาอีกเลย จนกระทั่งในงาน IFA 2018 ที่ Sony ได้ประกาศเปิดตัว Xperia XZ3 แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นรุ่นที่เน้นขายในประเทศญี่ปุ่นซะมากกว่า นอกจากนี้นะครับยังมีข่าวอีกว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2018 ที่ผ่านมา ก็ไม่มีรายงานการขึ้นทะเบียนมือถือรุ่นใหม่ๆของ Sony อีกเลย ซึ่งในขณะนี้บนเว็บไซต์ Sony ประเทศไทย สิงคโปร์ เวียดนาม และอินโดนีเซียก็ไม่มีมือถือ Xperia ให้เราได้เห็นแล้ว ในส่วนของเว็บไซต์ Eleven Street ที่เป็นร้าน Official ของ Sony Xperia นั้น ก็ได้จำหน่ายมือถือเครื่องสุดท้ายไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนก่อนที่จะลบข้อมูลของสินค้าประเภทมือถือออกไปจากเว็บไซต์ รวมถึงเว็บ Official Online Store ของ Sony เองก็ด้วย เหลือไว้แต่เพียงหน้า Facebook Page ที่ยังคงปักหมุดโชว์มือถือรุ่น Xperia XZ Premium อยู่ และในประเทศไทยเองก็เพิ่งจะมีงานเทกระจาดลดราคาตอน Mobile Expo ปลายปีที่ผ่านมา เห็นแบบนี้แล้วนี่ก็คงจะเป็นสัญญาณว่า Sony น่าจะใกล้เลิกทำตลาดมือถือในฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วจริงๆนะครับ โดยแหล่งข่าวได้เปิดเผยว่าในมาเลเซียตอนนี้ไม่มีมือถือ Sony วางจำหน่ายอีกแล้ว แต่ยังไงก็ตาม Sony ก็ยังคงทำตลาดมือถือในโซนอื่นๆของเอเชีย อย่างเช่นญี่ปุ่น จีน เกาหลี และไต้หวันอยู่ ก็ถือเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบมือถือของ Sony ซึ่งต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างของ Sony นั้นมีประสิทธิภาพที่ดีเลยแหละ แต่กระแสตลาดมือถือตอนนี้คงจะยากกับการแข่งขันกับแบรนด์จีนทั้งหลายที่แข่งขันกันพัฒนามือถือรุ่นใหม่ๆออกมาได้ ค่อนข้างจะเป็นที่น่ายอมรับทั้งเรื่องดีไซน์ประสิทธิภาพ และสำคัญที่สุดก็คือราคานั่นเอง เหล่าสาวกอารยธรรมก็คงจะต้องรอลุ้นและเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับว่า Sony จะพร้อมกลับมาพังงาดในตลาดมือถืออีกครั้งเมื่อไหร่